จะมากวาดบ้านกัน
เอาลงแล้วแม่เอาแพงมานะลงห้างนะ
เจ็บอึมาก เอ๊ะ เจ็บอึอึอึ ชีวิตมาอยู่บ้าน ชีวิตที่มาอยู่ที่ลาว ต้องกวาดบ้านด้วย เฮ้ย ทุกคนขอไปกวาดตรงนั้นก่อนนะ น้องแดง มาถูกพาไปตี เดี๋ยว อี พี หน้าจะมากวาดบ้านให้ดูแบบเต็มๆเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายกดกดติดตามให้ด้วยนะ